สวัสดีครับ มาพบกันนะครับ กับการเรียนคีย์บอร์ดพื้นฐานง่ายๆนะครับ กับคุณครูโจ้นะครับ อ่าก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมนะครับก็เป็นวิทยากรจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพม้วนบำรุงศิลป์นะครับ สอนวิชาศิลปการดนตรีนะครับ สาขาคีย์บอร์ดนะครับ ชื่อนรงค์รัตน์พร้อมพันธ์นะครับ วันนี้นะครับหัวข้อในวันนี้จะมาสอนง่ายๆเกี่ยวกับการเล่นคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือการวางนิ้วนะครับ แล้วก็เล่นยังไงนะครับ กับสเกล C นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นเราจะต้องมารู้ก่อนนะครับว่าการเล่นสเกลเนี่ยเล่นไปทำไมนะครับอ่าการเล่นสเกล C major เนี่ยก็คือเป็นการฝึกนิ้วนะครับ ให้นิ้วมันคล่องนะครับ แล้วก็ให้สามารถพลิ้วไหวในการเล่นคีย์บอร์ดได้อย่างแบบเสถียรนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นตัวสำคัญเลยในการฝึกซ้อมนะครับ ถ้าเราฝึกซ้อมตรงนี้ได้ดีนะครับ การเล่นเพลงก็จะเป็นการให้มันแบบไพเราะขึ้นนะครับ แล้วก็การผิดพลาดก็จะลดลดน้อยลงนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะต้องวางมือกันยังไงนะครับ อ่า ก่อนอื่นแนะนำแนะนำนิ้วก่อนนะครับ นะครับ อ่า ก็จะมีนะครับ เวลาเราแนะนำนะครับ มือขวานะครับ เราจะนับนะครับ นิ้วหนึ่งนะครับ คือนิ้วโป้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะลงไปนะครับกับคีย์บอร์ดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า เรามาดูกันในคีย์บอร์ดเลยนะครับว่าเล่นกันยังไงนะครับ อ่ะ วิธีการวางมือนะครับ ทุกคนดูนะครับ วางมือเนี่ย เราจะวางให้แบบว่าเป็นโค้งๆนะครับ ไม่มือแบนนะ เพราะเวลาเราเล่นเราต้องเล่นมือให้มันโค้งๆ เพื่อการเล่นนิ้วมันจะได้คล่องขึ้นนะครับ อ่ะ แล้วเราจะมาดูกันว่าวิธีการวางตัวโดวางยังไงนะครับ ในคีย์บอร์ดนี้นะครับ เราสังเกตง่ายๆเนาะ จะมีคู่ที่มันเป็นสองนะครับ เห็นไหม อ่า แล้วก็เป็นสามนะครับ แล้วก็สอง แล้วก็สามนะครับ ในตัว C เนี่ย สเกล C เนี่ย มันจะวางอยู่ที่ตัวโดเสมอนะครับ อ่า ก็คือ C ก็คือโดนะครับ อ่า เรามาวางดูนะครับ วิธีวาง ผมจะวางที่มือขวาก่อนนะครับ อ่า วางโดนะครับ เออนี่คือวางโด แล้วก็เรียงนิ้วไปเลยนะครับ หรือจะวางตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า เราดูใหม่นะครับ วางมือโค้งๆนะครับทำมือโค้งๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะวางแป้นนะครับ อ่า แล้วก็ไปวางที่ตัวโดนะครับ อ่า โดดูยังไงนะครับ มันจะมีสอง สาม สอง สาม เห็นไหมนะครับ อันที่เป็นสองเนี่ย ตัวขาวอันแรกเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวโด เสมอนะครับ ก็คือตัว สี่ เนี่ยแหละ อ่า เราจะวางแบบนี้ นะครับ ทุกคนค่อยๆไปนะครับ เป็นพื้นฐานของการเรียนคีย์บอร์ดแบบง่ายๆเลยนะครับ เพื่อให้นิ้วเราเกิดความคล่องตัวนะครับ อ่า โดอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกดแล้วนะครับ อ่า ถ้าเป็นมือขวานะครับ เราเราวันนี้เราจะสอนสองมือนะครับ มือมือซ้ายกับมือขวานะครับ เราจะเริ่มจากมือขวาก่อนนะ วิธีการไล่นิ้วนะครับ ไล่แบบนี้นะครับ โด เร มี อาทีนี้เราจะไปต่อที่ฟานะครับ เราต้องไขว้นิ้วข้างใต้นะครับ เอานิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งของเราไขว้ใต้ ใต้นิ้วนะครับ ไปที่ตัวฟานะครับ อย่างนี้นะครับ โด เร มี แล้วก็ไขว้ฟา ฟา เห็นไหมครับ แล้วก็ไปที่ซอนลาทีโด นะครับ เอาใหม่นะครับ โด เร มีไขว้ใต้นะครับ ฟาซอนลาทีโด นะครับ อ่า ทีนี้เราเราไล่โดเรมีฟาซอนลาทีโดแล้วครับ ต่อไปเป็นกลับกลับกลับนะครับ อ่าโด เร มีฟาซอนลาทีโด อ่า เราจะกลับไงนะครับ อ่า ก็กลับที่โดทีลาซอนฟา ไม่ต้องไขว้อะไรเลยนะครับ พอมาถึงตรงฟาเนี่ย เราถึงค่อยไขว้นะครับ เราจะใช้นิ้วสามนะครับ ไขว้บนนะครับ เมื่อกี้ไขว้ใต้แล้วเนาะ นี้เราจะไขว้บนแบบนี้ ไปที่มี มีเรโด ทวนอีกทีนะครับ โด เร มีไขว้ใต้นะครับ เป็นฟา ฟา นิ้วชี้ลงมา ซอนลาทีโดนะครับ กลับนะครับ ทีลาซอนฟา แล้วก็ไขว้บนนะครับ มีเรโด อ่ะเป็นยังไงบ้าง ลองดูนะครับ ทำตามนะครับ ช้าๆ ไม่ต้องรีบนะครับ เล่นให้สนุกนะครับ แล้วมันจะเล่นได้นานนะครับ อ่าลองดูนะครับ พร้อมกัน โด เร มีไขว้ใต้ครับ ฟา ซอน ลา ที โด กลับครับ ที ลา ซอน ฟา มี เร โด อ่าเราจะซ้อมอย่างนี้นะครับ ประมาณสิบรอบนะครับ เพื่อให้มันเกิดความคล่องตัวนะครับ ถ้าเป็นมือขวานะ นะครับอ่าเรามาดูมือซ้ายกันต่อครับ มือซ้ายนะครับ เวลานับก็จะนับนิ้วนี้นะครับ นิ้วโป้งเป็นนิ้วที่หนึ่งนิ้วชี้สองสามสี่ห้านะครับอ่าเวลาเราวางเราก็จะวางที่โดเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนี่ไงสองสามสองสามเราจะวางที่โดแบบนี้นะครับ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะครับอ่ามือโค้งๆนะครับ เหมือนมีลูกเทนนิสอยู่ในมือเรานะครับ วางให้โค้งๆไม่มือแบนแบบนี้นะ อ่าวางมือนะครับอ่าวางเสร็จปุ๊บ นะครับ การไขว้นิ้วของมือซ้ายนะครับ จะไม่เหมือนมือขวานะครับ อ่าเราลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับอ่าดูนะครับ กดโด โด โด เร มี ฟา ซอน อันนี้เราจะไปที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่นิ้วห้า เร มี ฟา ซอน แล้วก็ไขว้บนนะครับ ไขว้บนก็คือใช้นิ้วสามนะครับไขว้บน ลา ที โด อ่าเอาใหม่นะครับ ดูใหม่นะครับ มือซ้ายนะครับ โด เร มี ฟา ซอนไขว้บน ลา ที โด อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ลองทำตามกันดูนะครับ อ้าวต่อไปนะครับ เราไล่ไปแล้วนะครับ เราจะไล่กลับดูนะครับ โด เร มี ฟา ซอนไขว้บน นิ้วสามนะครับ ลา ที โด ทีนี้เราจะกลับดูนะครับ โด ที ลา อ่า ทีนี้เรากลับนะครับ เราจะไม่ไขว้บนละ เราจะไขว้ข้างล่างแทนนะครับ ใช้นิ้วโป้งนี่แหละ ไขว้ข้างใต้นะครับ นะครับ นิ้วกลาง ซอนฟามีเรโด ดูอีกครั้งนะครับอ่าที่โดนะครับ โด ทีลาไขว้ใต้นะครับ ซอนแล้วก็มานิ้วชี้นะครับ ฟา มีเรโด เอาใหม่นะ ช้าๆนะครับ นะครับ วางมือนะครับที่ตัวโดนะครับ มือซ้ายอ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ เตรียมตัว อ่าไปโด เร มี ฟา ซอนไขว้บนนะครับ ลานิ้วสามทีโด ทีนี้กลับนะครับ โด ทีลาไปนิ้วโป้งใต้นะครับ ไปที่ซอนนะครับซอนนิ้วชี้ไปที่ฟา ฟามีเร โด อ่า เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ ไปและกลับนะครับ มือซ้ายนะครับ อ่า เตรียมตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม เล่น โด เร มี ฟา ซอน ไขว้บน ลา ที โด กลับ ที ลา ไขว้ใต้ ซอน ฟา มี เร โด อีกทีนะครับ ลองดูนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด กลับครับ ที ลา ซอน ฟา มี เร โด เป็นยังไงกันบ้าง นะครับ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ มือขวานะครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโดทีลาซอนฟามีเรโด แล้วก็มือซ้ายนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไป พอเราฝึกแล้วนะครับ ให้คล่องแล้วนะครับ อย่างละ สิบถึงสิบห้า รอบนะครับ เราก็เอามารวมกันนะครับ มารวมกันดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสเกล C major นะครับ เล่นสองมือนะครับ เราจะเล่นแค่ octave เดียวนะ เราจะไม่เล่นเยอะนะครับ เราต้องฝึกกันเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ ให้เกิดความคล่องมือนะครับ พอเราเล่นคล่องมือได้ เดี๋ยวเราค่อยต่อไปอีกได้นะครับ อ่า เรามาลองดูนะครับ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะครับ วางมือโค้งๆนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า เรามาลองเล่นพร้อมๆกันนะครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เริ่มจากตัวนิ้ว เป็นโดก่อนนะครับ ตัวนี้นะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วช้าๆนะครับ เล่นพร้อมกันนะครับ ลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม เล่น โด เร มี ขวาไขว้ก่อนนะครับ ฟา ซอน ซ้าย ไขว้บน ลา ที โด กลับครับ ที ลา ไขว้ซ้ายครับ ซอน ฟา ไขว้บน ขวาครับ มี เร โด อ่ะ อีกทีนะครับ ลองดูกันนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ทำความเข้าใจนะครับ อ่า เริ่มจากโดนะครับ เราจะไขว้ขวาก่อนนะ แล้วก็ไขว้ซ้ายนะครับ ขากลับเราจะไขว้ซ้ายก่อน แล้วก็ค่อยไขว้ขวานะครับ อ่า ลองดูนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด กลับครับ ที ลา ซอน ฟา มี เร โด อ่าอีกเที่ยวหนึ่งนะครับลองดูนะครับช้าๆนะครับ อ่าวางมือนะครับเตรียมตัว นะครับพร้อม เล่น โด เรมีฟาซอลลาทีโด ทีลาซอลฟามีเรโด อ่าเดี๋ยวเราจะลองเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อ่าลองดูวางมือพร้อมหนึ่งสองสามเล่นโดเรมีฟาซอลลาทีโดทีลาซอลฟามีเรโดอีกรอบนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง พอเล่นได้ไหม อ่าเมื่อไหร่ที่เราเล่นได้คล่องนะครับเราก็เล่นเร็วขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพอได้ไหม นะครับสเกลนะครับ C major นะครับสิ่งที่สำคัญนะครับคือต้องฝึกซ้อมนะครับ ไม่ว่าจะยังไงนะครับเราต้องซ้อมนะครับเพราะว่าเวลาเราเล่นเพลงแต่ละครั้งเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดความคล่องตัวหรือว่านิ้วเราจะแข็งแรงขึ้นนะครับจากการซ้อมสเกลนะครับ สเกล C major เป็นสเกลพื้นฐานนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับเกี่ยวกับการเล่นคีย์บอร์ดนะครับ นะครับแล้วก็ค่อยๆไป สเกลอื่นๆนะครับสเกล C นะครับจะไม่มีแฟลตไม่มี sharp นะครับมันจะมีแค่โดเรมีฟาซอลลาทีโดแค่นี้นะครับเป็นสเกลที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับลองมาเล่นดูนะครับคีย์บอร์ดนะครับเป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากเกินตัวเลยนะครับ อ่าแล้วก็สามารถ แนะนำแล้วก็ให้ลูกหลานเล่นได้ด้วยนะครับ หากใครสนใจนะครับลองดูนะครับ สเกล C major นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนดูนะครับพร้อมๆกันนะครับ เราจะเริ่มจากมือขวาก่อนนะ วางมือขวาครับ ที่ตัวโด นะครับ แบบนี้นะครับ โด เร มีฟา ซอลลา ทีโด ทีลาซอนฟามีเรโด เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ ทบทวนกันนะครับ วางมือนะครับ หนึ่ง สอง สามเล่นโด เร มีฟาซอนลาทีโด ทีลาซอนฟามีเรโด รอบที่สองครับเตรียมตัว หนึ่ง สอง สามเล่นโด เร มีไขว้นะครับฟาซอนลาทีโดกลับครับทีลาซอน ฟาไขว้บนมีเรโด ลองทำดูนะครับ วางมือครับ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สามเล่นโด เร มีไขว้ใต้ กลับครับ ไขว้บนนิ้วสาม อีกสักรอบหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สามเล่น รอบสุดท้ายครับ เตรียมตัวนะครับวางมือครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สามเล่น ทบทวนนะครับทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับทำให้นิ้วมันคล่องนะครับ เราจะได้เล่นเพลงได้อย่าง ไม่ขัดไม่ติดนะครับ อ่าต่อไปมือซ้ายครับ วางมือที่ตัวโดใช้นิ้วก้อยวางนะครับแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นพร้อมๆกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ววางมือครับ หนึ่งสองสามเล่น รอบต่อไปครับ วางมือครับ หนึ่งสองสามเล่นโด เรมีฟาซอนิ้วสามไขว้บนนะครับ กลับครับ ไขว้ใต้นิ้วหนึ่งครับ อ่าลองเล่นกันอีกทีนะครับพร้อมสองสามเล่น รอบสุดท้ายครับเตรียมตัวนะครับ หนึ่งสองสามเล่น เป็นยังไงกันบ้างครับ เราเล่นมือขวาแล้วเราเล่นมือซ้ายแล้วต่อไปเราจะรวมมือทั้งสองมือนะครับสเกล C ง่ายๆครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เตรียมตัววางมือนะครับ มือขวาวางที่โดมือซ้ายวาง ที่โดนิ้วก้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเล่นไปพร้อมๆกันนะครับสัก สี่ถึงห้ารอบนะครับเพื่อเป็นการฝึกฝนให้นิ้วมันคล่องนะครับ ถ้าพร้อมแล้ววาง มือครับ เตรียมตัวครับหนึ่งสองสามเล่น จะสังเกตนะครับว่า เราจะไขว้มือขวาก่อน แล้วก็ตามด้วยมือซ้ายนะครับ แต่ส่วนตอนกลับนะครับสเกลนะครับก็เราจะไขว้มือซ้ายก่อนแล้วก็ตามด้วยมือขวานะครับ นี่คือจุดสังเกตนะครับลองทำตามดูนะครับ อีกสักรอบนะครับ ถ้าพร้อมแล้ววางมือครับ หนึ่งสองสามเล่น เอาอีกครับให้เกิดความคล่องนิ้วครับ ถ้าพร้อมแล้ววางมือครับ หนึ่งสองสามเล่น อ่ะเรามาลองเล่นกันสองรอบต่อกันดีไหมครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายให้มันสนุกสนานขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาทำตามดูนะครับจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ รอบสองครับ มาลองทำตามสักสองรอบนะครับ พร้อมๆกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ววางมือครับ เตรียมตัว หนึ่งสองสามเล่น เป็นยังไงกันบ้างครับ พอเล่นกันได้นะครับ มาเราจะเล่นกันรอบสุดท้ายนะครับ เตรียมตัววางมือนะครับ นับไปพร้อมๆกันนะครับ แบบนี้นะครับ วางมือ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเล่นโด เร มีฟา ซอลลาที โด มี ลาซอลฟา มี เร โดอีกรอบนะครับโด เร มีฟา ซอล ลาที โด มี ลาซอลฟา มี เร โด ถ้าใครคล่องแล้วนะครับ อาจจะเร่งปรับ tempo ขึ้นมาให้ความเร็วมันเร็วขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อความสนุกสนานในการซ้อมนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ วางมือ หนึ่งสองสามเล่น เร็วขึ้นนะครับ หนึ่งสองสามเล่น ไปฝึกซ้อมนะครับ พอเราเล่น octave แรกได้นะครับ เราค่อยๆขยายเป็นเป็นสอง octave นะครับ สเกล C ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ พอเราเล่นได้คล่องนะครับ เราจะสามารถเล่นเพลงได้ดังตัวอย่างแบบนี้นะครับ